ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางในเซเว่นกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าลุคที่ได้วันนี้นะคะ จะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยก่อนแต่งหน้าเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาให้ดูผิวหน้าใกล้ๆกันก่อน จะสังเกตได้ว่าเราจะมีพวกแบบรอยดำรอยแดงตรงหน้าผากนะคะ แต่ว่าตรงช่วงแก้มกับคางเนี่ยจะไม่ค่อยมีสิวแล้วแบบผิวหน้าดีขึ้นมากๆ มีความขาวกระจ่างใสก็ชุ่มชื้นขึ้นด้วย ตอนนี้คือแบบชอบผิวหน้าตัวเองมากๆเลย หลังจากที่ไปซุ่มกินอาหารเสริมมา 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูตัวช่วยที่ช่วย save ผิวเรากันเลย ก็คือ 2 ตัวนี้นั่นเองเป็นของ Vida นะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น Vida Vit C ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นเหมือนเสริมภูมิเราให้แข็งแรงนะคะ เพราะส่วนตัวเราก็เป็นคนที่แบบภูมิแพ้ง่ายเหมือนกันแบบอากาศเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็จะป่วยได้ง่าย แต่ว่ากินตัวนี้คือแบบรู้สึกร่างกายแข็งแรงขึ้นมาก ที่สำคัญคือผิวสวยขึ้นด้วยแบบมันจะมีความออร่าแล้วก็สิวไม่ค่อยขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวที่2นะคะ จะเป็น Gluta Max บางคนก็อาจจะคุ้นเพราะว่าเราเคยรีวิวไปแล้วนี่ก็คือดีเหมือนกันจะช่วยให้ผิวแบบมีความออร่าชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสนะคะ แต่งหน้าติดทนขึ้นด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเป็นคนที่นอนดึกนะคะเช้ามาแล้วแต่งหน้าเนี่ยบางครั้งมันจะแต่งหน้าไม่ค่อยติดทน แต่ว่าตั้งแต่ลองแบบกินอาหารเสริมของวีด้ามานะคะ รู้สึกว่าแต่งหน้าติดทนขึ้นมากๆ แล้วก็ผิวหน้าดีขึ้นด้วยค่ะทำให้สิวเราแบบลดลงมาได้เหมือนกันแบบรอยดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นสองตัวนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนผสมของผักและผลไม้ธรรมชาติ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วย สามารถทานต่อเนื่องได้ในระยะยาวเลยนะ ไม่ส่งผลอันตรายใดๆค่ะ ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าอันนี้เราก็ทานมานานแล้วแบบประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เคยทำคลิปรีวิวไป อันนี้ก็จะเป็นที่เราตุนไว้ทั้งหมดนะคะ ตุนไว้หลายอันมากคือชอบจริงๆต้าแม็กนะคะ ต้องบอกเลยว่าจริงๆเราคือซื้อเพราะเบลล่าเลยแบบเห็นรูปเบลล่าตรงซองนะคะแล้วคือเขาสวยมากแบบแต่ก่อนชอบดูละครบุพเพนะคะ แล้วเห็นว่าเขาแบบผิวใสแล้วไปดูมาเขาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเขาก็บอกว่าเขาทานจริงๆด้วย ก็เลยลองทานดูสรุปคือ work จริง แล้วก็ทำให้ผิวดีขึ้นจริงนะคะ เราก็ตุนไว้ทั้งหมด 2 แบบเลย เขาจะมีแบบซองใหญ่อย่างนี้นะคะ จะอยู่ที่ 30 แคปซูล 399 บาทก็แบบกล่องนะคะ ด้านในเขาก็จะมีทั้งหมด 3 ซอง รวมๆแล้วก็ประมาณ 21 แคปซูลนะคะ ซึ่งแบบซองนะคะก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตาม 7-Eleven ทุกสาขาเลย แบบเห็นบ่อยมากๆตามพวก shelf ต่างๆนะคะ เราก็ชอบพกแบบซองอันนี้แบบเวลาไปทริป เพราะว่าแบบมันพกพาสะดวกมากๆเลย แล้วเขาก็จะเป็นแบบซองซิปล็อกอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเก็บไว้ได้นานด้วยวิตซีนะคะเราก็จะมีทั้งหมด 2 แบบอย่างนี้เลย มีแบบกระปุกแล้วก็แบบซองนะคะ อันนี้คือไปเหมามาจากในเซเว่นนะ เพราะว่าชอบจริงๆแบบเอาไว้พกพา อันนี้ก็เป็นกระปุกที่ 2 ของเราแล้วนะคะ จะให้ดูด้านในคือกินไปเยอะมากๆเกือบครึ่งแล้วค่ะ ตัวซองวิตซีนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นเหมือนกัน เขาจะมีทั้งหมด 14 แคปซูลต่อซองนะคะ อาหารเสริมที่เรากินทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มแต่งหน้าต่อกันเลยเนาะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะใช้เป็นรองพื้นของ Cute Press อันนี้เลย อันนี้ก็คือดีมากเลยนะ แบบน้องเขาจะช่วยควบคุมความมัน แล้วก็ เป็นรองพื้นที่ค่อนข้างปกปิดแต่ว่าได้ลุคงานผิวนะคะ จะมีความ glow glow ด้วยนิดนึง เราก็จะใช้นิ้วแต้มไปอย่างนี้ ใช้แบบมือเกลี่ยไปเลยนะคะ เนื้อเขาจะมีความบางเบาแบบสบายผิวมากเลย เดี๋ยวลองลูบข้างหนึ่งเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ให้ดูเปรียบเทียบข้างที่ทาแล้วกับข้างที่ไม่ทานะคะ ขนาดใช้มือแบบเกลี่ยๆแบบไม่คิดอะไรมากเนาะแบบรองพื้นมันก็ติดที่ผิวดีมาก ก็คือการเตรียมผิวสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็อาหารเสริมก็สำคัญเหมือนกัน เรารู้สึกว่าตั้งแต่กินวีด้าอย่างที่บอกไปเนาะแบบมันช่วยจริงๆนะทุกคนแบบทำให้แต่งหน้าติดดียิ่งขึ้น มาลงคอนซีลเลอร์ต่อนะคะ ก็จะมาใช้เป็นของ Clear Nose อันนี้เลย BB Concealer นะคะ มาปิดพวกแบบรอยคล้ำใต้ตากับรอยแดงตรงสิวนิดนึงนะคะ ก็จะเกลี่ยๆไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ ไม่เคยใช้เลย เห็นในเซเว่นนะคะ ก็เลยลองซื้อมาแบบแต่งในคลิปนี้อยู่ แต่ว่าน้องเขาก็เกลี่ยง่ายนะคะ ปกปิดใต้ตาได้โอเคอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความเป็นซองนะคะ เขาไม่ได้มีตัว applicator ที่ไม้ทามาให้อะค่ะ มันก็จะทำให้แบบกะยากนิดนึงว่าแบบปริมาณจะต้องทาประมาณไหนนะคะ แต่ก็สามารถแบบเกลี่ยๆไปจุดอื่นก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลงแป้งกัน จะใช้เป็นตัวนี้ของพรเลย Blurring Filler นะคะ เขาก็จะช่วยแบบเบลอรูขุมขน เบลอผิวอะไรอย่างนี้อยู่ แล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะ ตอนเด็กๆก็คือชอบใช้เหมือนกัน แต่ว่าจะใช้เป็นสูตรสีชมพูนะคะ ตอนนี้คือเริ่มเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้แล้ว เพราะชอบตัวนี้ เนื้อแป้งเขาก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้เลย แล้วก็จะใช้กับแปรงนะคะ มาวนๆเคาะๆนิดนึง มาแต่งตากันนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยของ Merrezca เป็น palette น่ารักน่ารักแบบอันเล็กปุกปิกมากเลย เป็น 403 นะคะ ตัวนี้ คือด้านในเขาก็จะมีทั้งแบบเนื้อ matte เนื้อ shimmer glitter นะคะ โทนออกแบบน้ำตาลน้ำตาลที่สามารถแต่งได้จริงใน everyday look นะคะ เริ่มแรกเลยเราก็ใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ มาทาให้ทั่วเปลือกตาเลย ใช้นิ้วไปได้เลยนะคะ แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ มาลงขอบตาล่าง pigment เขาโอเคเลยนะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มอันเดิมนะคะ มาขัดเบ้าตรงแบบท้ายขอบหางตานิดนึงนะจะมาใช้ glitter ของเขานะคะ ช่องนี้เลย มาลงแบบตรงกลางตานะคะ Glitter เขาแบบชัดอยู่นะ วิงมากเวลาลง glitter นะคะ ก็แนะนำว่าแบบให้ใช้นิ้วดีที่สุด เพราะว่ามันจะทำให้ pigment ติดแน่นกว่านะคะ แล้วก็ปาดไปได้เลย ตัวนี้คือแบบ pigment แน่นมาก แต่ว่าแอบมี fall out ด้วยนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะใช้แป้งแบบปัดๆออกได้ค่ะ แล้วก็จะใช้ shimmer ของเขานะคะ ช่องนี้เลยมาลงแบบบริเวณหัวตาค่ะ ที่แบบ หัวตาได้เลยก็ใช้ shimmer อันเมื่อกี้นะคะ แบบแตะแค่แบบนิดนึงนะคะ แล้วก็มาลงที่ตรงขอบตาล่างนะคะ ตรงกลางขอบตาล่างแบบเอาตรงที่เป็น glitter fall out เนี่ยเราก็จะใช้แป้งแบบ ปัดออกไปนะคะไปดัดขนตามาแล้วนะคะเซเว่นแถวบ้านเราไม่มีที่ดัดขนตาก็เลยใช้เป็นของตัวเองนะคะ อันนี้จะเป็นของมูจินะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาปัดขนตากันจะใช้เป็นมาสคาร่าเขียวอันนี้เลยของ ODBO ค่ะ แปรงเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้คือใช้ดีมากเหมือนกันทำให้ขนตาเราดูมี volume ขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นด้วยค่ะ ที่สำคัญคือน้องเขาแบบทนจริงๆ อยู่ติดทนทั้งวันเลยก็จะได้ลุคขนตาที่แบบเรียงเส้นสวยมาก ดูเป็นธรรมชาติ แต่ก็ยาวแล้วก็มี volume นะคะ ไม่ได้ดูเยอะจนเกินไปเนาะแล้วเราก็ปัดขนตาล่างมาด้วยนิดนึงค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะมาเขียนคิ้วกันจะใช้เป็นตัวนี้นะคะของ Cosluxe เลย ก็จะมาปัดคิ้วก่อนนะคะ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันแบบชอบใช้นะ ใช้สลับสลับกับตัว Essence ที่ชอบใช้บ่อยๆนะคะ ก็เป็นแบบดินสออย่างนี้นะคะ ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย แล้วก็เขียนง่ายด้วย เดี๋ยวจะลองเขียนให้ดู นี่จะมาเขียนเลยนะคะ ก็คือเขียนตามทรงคิ้วได้เลย แบบเติมตรงที่หายไป แหว่งแหว่งไปนะคะ ให้เป็นทรงขึ้นมาเนาะปัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้คิ้วแบบมีความ smooth มากยิ่งขึ้น ใช้ที่เขียนคิ้วอันเดิมนะคะ อันนี้มาทำแบบอายไลเนอร์นิดนึง เขียนไปได้เลยนะคะ บริเวณหางตา มาทาปากกันนะคะ จะใช้เป็นของตัวนี้เลยของ Merrezca นะคะ ตัวนี้จะเป็น tint ที่มีความฉ่ำนิดนึง จะเป็นออกแบบชมพูแดงๆนะคะ อย่างนี้เลย นี่ เนื้อนุ่มด้วยนะ เกลี่ยง่ายค่ะ เดี๋ยวจะมาลองทาที่ปากกันเลย ประมาณนี้นะคะ น้องก็จะมีความแบบฉ่ำๆเงาๆด้วยเนาะ เราก็จะมาเกลี่ยๆนิดนึง แล้วเราก็จะใช้ลิปอันเดิมนะคะ มาลงแก้มด้วย ตอนแรกที่เราลงแป้งไปเนาะ เราลงแบบเป็นช่วงนี้ แต่ว่าเว้นตรงหน้าแก้มไว้นะคะ หรือว่าจริงๆแล้วใครจะแบบลงแป้งตอนสุดท้ายทีเดียวก็ได้ เอามาแบบแต้มไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้มือแถบๆไปได้เลยค่ะ สีก็จะเป็นแบบออกแบบชมพูแดงละเลือนะคะ จะได้เป็นแก้มสีชมพูละเลืออย่างนี้นะคะ คือสีน่ารักมาก แต่ว่าถ้าใครจะใช้ตัวนี้นะ แนะนำว่าอาจจะแต้มไปสัก 1-2 จุดอะไรอย่างนี้หรือ 3 จุดก็ได้ แต่ว่าแต้มแค่ข้างเดียวแล้วก็รีบเกลี่ยนะคะ เพราะว่าน้องเป็น tint อาจจะแบบทำให้แบบเกลี่ยยากนิดนึง ถ้าว่าทิ้งไว้นานเนาะมันจะขึ้นเป็น stain ก็แนะนำว่าให้ทำไปทีละข้างนะคะ จะเอาแป้งมาวนๆตรงแก้มนิดนึงนะ เสร็จแล้วนะคะกับลุคนี้เราว่าเครื่องสำอางที่ใช้วันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ยังไงทุกคนก็ลองไปหาซื้อใช้กันตามได้นะคะ แล้วก็อาหารเสริมที่เราแนะนำไปตอนช่วงต้นคลิปนะคะ ก็แนะนำเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาผิว แล้วก็ต้องการอยากจะให้ผิวดูดีขึ้นแบบสิวน้อยลงมีความกระจ่างใสออร่าถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะ หรือว่าถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย